Okay, let's make sure these men didn't die for nothing.
ไป ยัง เดี๋ยวเราก็สู่ Call of Duty Advanced Warfare part 2นะฮะ ตอนนี้ เรายังทำภารกิจแรกไม่เสร็จเลยบักคำลา
Cormac, that launcher is tearing us up. What's your status?
ไม่นะ
Demo team is KIA.
แล้วเหรอ Demo team ตายหามาแล้ว โอ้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  เฮ้ย กูเกลียดพวกมึงกูเกลียดพวกมึงไอ้โดนเฮีย ยังไม่พัง คุยมันหลบหนี ไป ทนไม่ไหวละ ตูม ทำเฮียอะไรกันทำเฮียอะไรกันเฮียอะไรกัน ฮะ ฮะฮะ ฮะ ฮะ โอเค เอาใครอะไรแล้วเพื่อนตามมา เอ้ย
Mitchell, over here. Mitchell, I need
มิเชล ตรงการชาร์จได้เอาไป นี่เอาไป
Give me a charge.
นี่ชาร์จ ได้ไหม
Second.
โอ้ เฮ้ย
Oh,
เฮ้ย ชิบหายแล้ว ไม่งั้นแขนเดี๋ยวแขนมันก็พังหรอกโอเคดึงเลย ดึงไม่ได้ ป่าเอ้ย
Don't worry about that timer.
ไม่ต้องห่วงอีกครั้งหนึ่ง เฉีย
Lift it off.
ไปเราต้องไปแล้ว
Mitchell,
มิเชล
we're out of time.
มันจะระเบิดแล้วมึงต้องไปเดี๋ยวนี้
It's okay.
มันโอเค
See you on the other side.
จะไปอีกด้านนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย อะไรอะเหล็กทับเหรอ เชี่ย คอมแม็กเหรอ มิเชล เฮ้ยมิเชล บ้าเอ้ย บาเจอร์ เราต้องการหมอเดี๋ยวนี้เลย ใจเย็นนะ หูดอน
Stay with me.
อยู่กับฉันนะคอมแม็ก ไอ้อยู่กับฉันนะมิเชล ทุกอย่างจะดีขึ้น
We're gonna get you home.
จะพากลับบ้าน ชี้แขนขาด อ้าว เราสู้ยังไงอะทีเนี้ย เอาแล้วฮะ แขนขาดไปข้าง
After a second Marines were successfully able to drive North Korean forces out of Seoul.
เราจะสู้กันระหว่างสหรัฐอเมริกา ที่ปล่อยไปในเกาหลีเหนือ
With an additional division arriving soon, hopes are high that we may finally see a return to peace and stability in the region.
เขาบอกว่าหวังว่าเราจะทุกคนจะได้เห็นทหารอันเป็นที่รักกลับบ้านนะครับผม
Why is one man spared while another taken?
ทำไมวะผู้ชายคนหนึ่งถึงได้ ตาย
To this day, I couldn't give you an answer.
ถึงตอนนี้ผมก็ยังตอบไม่ ได้หรอก
But death comes for us all.
แต่ความตายนั้นมัน
Eventually.
มาบ่อยมาก
When you lose over 6,000 men in 4 hours, it's easy for one death to become just another number.
คือเมื่อคุณ เสี ยคนไปประมาณ 6,000 กว่า คน มันจะง่ายมากเลยนะถ้าคนคนหนึ่งจะกลายเป็นแค่
But all I knew was my best friend was gone, and a part of me wished I had been taken instead.
number จะเป็นแค่ ตัวเลข สิ่งที่ผมรู้ก็คือเพื่อน ผมตายแล้ว
The dead, they've settled their debts.
ความตาย เหรอ
It's up to the living to pick up the tab.
มันไม่เข้าใครออกใคร ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะฮะ
And so it is time to say farewell to Private William Robert Irons,
บอก ลา farewell นะผม
a man I had the privilege and honor to have under my command.
เขาอยู่ภายใต้การควบคุมของผม
A life is only important in proportion to its impact on the lives of others. By this standard, Private Irons ranks among one of our very best.
แบบว่าวิลเลียมไอรอนเป็นทหารที่ดีที่สุดที่เขาเคยสั่งมานะฮะ เป็นการสั่งลาเพื่อนของเราเพื่อนของพระเอกพระเอกมิเชล พระเอกมิเชลเพื่อนชื่อวิลเลียมใช่วิลเลียมไอรอน ไอกลาสนะฮะ ชุด Exotab Specialist
He leaves behind family,
เขาทิ้งทั้งครอบครัวเพื่อน
friends, fellow Marines,
แล้วก็รวมทหาร
and a grateful nation.
แล้วก็ประเทศชาติของเราเขาได้จากไปแล้วนะ นี่ใครเนี่ย โอ้ นี่มันฉากมีมในตำนาน <laughs> วิลเลียมตายสมเกียรตินะผมบอกเลย เราแขนขาดจริงด้วย จะฟับยังไงเนี่ย ข้างขวาก็ยังมีนี่หว่า พอดีถนัดขวานะ ตามความแปลกไปนะฮะ
I'm sorry, Mitchell.
ขอโทษนะมิเชล
Will was one of our best.
วิลเลียมเป็นหนึ่งที่ดีที่สุด
Look,
เอานะ
we take care of our own.
เราจะดูแล เอง
You ever need any...
Excuse me, Private Mitchell.
เดี๋ยวขอนะ ขอตัวหน่อยนะ
I'm Jonathan Irons.
ผม
I'm Will's father.
โจนาธานไอรอนพ่อของบิลอ๋อพ่อ
Mr. Irons,
บิล
I'm sorry for your loss, sir.
คุณไอรอนผมขอโทษนะ
I'm sure you are, sir. Private Mitchell, you were Will's best friend.
แน่นอนสารวัตร
You both paid too high a price for your
มิเชล เธอ น่ะเป็นเพื่อนของบิลที่ดี
An unfortunate tragedy, sir.
มาก
It was more than unfortunate, Sergeant. It was unnecessary.
Son,
ลูกชายเอ้ย
I want to offer you a second chance.
อยากจะให้โอกาสลูกอีกครั้งหนึ่ง มิสเตอร์ไอรอนคุณก็รู้นี่ว่าเขาแขนขาดเขา
Mitchell's been discharged with his injury.
I'm aware of his injuries, Sergeant.
ตอนเขาจะแขนขาดก็ตาม
At Atlas, they got prosthetics that are 20 years better than anything the military could offer you.
แต่แอค ลาส เขามีประสบการณ์เป็นหลายๆปี การ เป็นเรื่องของการทหารที่
Will told me you plan to soldier you.
เขาจะช่วยนายได้
You deserve to fight for a military that's as effective as you are.
บอกฉันมา
Think about it.
ลองคิดดูซะ
Don't let Will's death be in vain.
อย่าให้การตายของวิลเลียมนั้น
Sergeant.
เสียเปล่าล่ะ Flashback เหรอ เฮ้ยมีแขนแล้ว
Okay,
โอเค
everyone knows what to do this time.
ทุกคน เขารู้แล้ว
Get into position.
ไปที่จุดของตัวเองซะ โจ๊กเกอร์บอกนะ แคมป์เดวิด แมรี่แลนด์ โอ้โหชื่อ
Two on the terrace. Check that, three.
ฆ่ามันซะ
On you, Mitchell. Drop 'em.
เฮ้ยเดินไปไหนเฮ้ย โอเค ล่วงหนึ่ง เยี่ยม ไปไป
Got another one.
มีอีกหนึ่งนะ ปิ้ว
Got it.
เรียบร้อย
Close on the kitchen.
ไปช่องครัว ภารกิจตามหาใครแซกซึมใครวะเนี่ย เดินชมต้นไม้ด้วย อ้าวไปไกลแล้วกูเอา
Atlas 01, we are tracking POTUS. Media room, south wing.
โอเค
Copy, Prophet. We're internal.
จะเอ๋ ไม่มีใครอยู่นะ
Mitchell, toss a stun grenade.
มิเชล โทโยน เปิดโปรพีบีเข้าไป เปิดโปรพีบีแล้วก็ยาว เปิดยิงทะลุได้เอาเข้าไป <laughs> เคลียร์
Clear.
เยี่ยม ไป โจ๊กเกอร์เข้าไปโจ๊กเกอร์
Stack up at the door.
ไปที่ประตูนั่นเลย โอเค
We'll do this quiet.
เราจะ ทำให้เงียบ
Get that charge ready.
ทำให้มิดชัดพร้อมด้วย แน่นอนนะ ปั๊มลงไปชึบมิวชาร์จอ๋อเก็บเสียง น่าจะแป๊บเดียวแหละ จิ้ว หัวแตก ไอเฮียดี้ไม่รู้เรื่องเลย
Mr. President, Atlas Rescue Force.
เคลียร์แล้ว
Can you authenticate?
แอคลาสเลสคิวมีรหัสไหมครับซูแทงโก้โอ เค
Please put your head down and stay close.
เอาหัว ลงนะ แล้วก็ตาม มา
Prophet, we have the package. Moving to
แต่ได้แพ็กเกจแล้วไป ที่จุดนั้นพบเลย
Copy, Atlas 01. Egress to the north access road.
ได้เลย เดี๋ยวจะมี รถมารับ
Copy that.
แน่นอน
Get him out of here.
เอาไปที่กันเถอะทางนี้
We're detecting drones on the back patio.
มันมีโดรนอยู่แถว นั้น
Let them pass.
ไปครับไป ไม่น่าเห็นแล้วล่ะ เปิดแล้วโจ๊กเกอร์ ปาระเบิดไปแล้ว
Multiple hostiles by the pool.
เปล่าเฮีย
Drop them.
ระเบิดเสียเปล่าไม่เลย โอเค จิ้ว จิ้ว จิ้วจิ้วจิ้ว จิ้ว จิ้วจิ้วโอ้โอ้แขนไปเลยเนี่ย ก็โอเคอยู่ ใช้ได้อยู่ โอเค น่าจะเคลียร์แล้วล่ะ นี่กูจัดการคนเดียวเลยนะเนี่ย ยังไม่หมดเลยเนี่ย ตายไปซะพวกบางหำลา ปากหำลาตายให้หมด ที่ปาระเบิด ไม่เอา เดินผ่านมาเฉยเลย ยัง
Go, go.
ไป พวกพี่มึงช้า <laughs> ให้กูตามพวกมึงแต่พวกมึงช้ากันเองอ่ะโจ๊กเกอร์อ่ะไปโจ๊กเกอร์ไป โอ้
Patrol approaching. Get down.
เฮ้ยพวกทหารพวกนั้น นอนลง
Don't engage. Just let them pass.
อย่าทำอะไรนะ เปิดเข้าไปเฉย สตาร์ทได้ไหมวะ อ๋อหอ ไอ้เหี้ยกี่ชุดเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงถล่มมาได้ทั้ง 7-8 คนหนึ่งกองแค่หนึ่งกองทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะ โอเคไปต่อ แต่สักแป๊บมึงก็สู้กองทัพอีกกองทัพหนึ่งอยู่ดีป่ะวะ โอ้ย น่ายิงให้ตายคน นั้น
We're approaching the north access road. What's our exfil status?
อีกแล้วเอา
Transport is coming in hot. ETA, 1 mic.
We're gonna have to dig in until our ride gets here.
อ๋อมัน ต้อง
Hold them off!
อ้าว โอ้โหเนี่ย ไม่ต่างกันอยู่ดี อุ้ยมันปาระเบิดเฮ้ยไม่ได้ ปามันทำไม นี่คนจริงเขาต้องปากันอย่างนี้ นี่
Atlas 01, exfil is on approach.
เขาปาอย่างนี้ระเบิดอะอยู่เนาะ อุ้ยรถมา
There's our ride!
มีรถมาแล้วมิเชล
Inside!
เอา พาสเดนเหรอใครวะช่างมันเถอะปล่อยเปิด ล็อกเหรอก็ เรียบร้อยแขน อ้าว เชี่ย
Sloppy, Mitchell.
มิเชล
You're a dead man.
มึงตายแล้ว
Reset.
Reset อ้าว
No excuse for equipment failure.
ตัวทีนี้ที่ผลักที่ต่อยไปอ่ะ
Best weapon you have is the one between your ears. Use it.
เอาที่ดีมันอยู่ที่หูมึงนะจำไว้ใช้มันด้วย สั่งสอนด้วยนะฮะ อะไรอ่ะ
It was his arm, sir. I knew it was too early.
มันที่แขนครับเรา ลุกมาก่อนนี้แล้ว
That arm's worth more to me than this entire facility. How's my boy doing?
ลูกชาย ฉันเป็นไงบ้าง
He's a work in progress.
กำลังทำงานอยู่เลยครับ
Well, keep working. This is a great soldier.
นี่เป็นทหารที่ดีนะ
It's a sad day indeed when the military has no use for good men like you.
ว่าวันที่ เราแย่ก็คือเราที่ เสียลูกไปแต่ว่าเรามีคนที่ ดีกว่าอย่างนายเข้า
Jump in.
มาแล้ว
I'll give you the tour.
มาขึ้นมาบนรถเดี๋ยวพาทัวร์ พาทัวร์ด้วยดีจังเลยเอากูขึ้นรถหน่อย สรุปตะกี้นี้ซ้อมเหรอ แค่ซ้อมเหมือนจริงที่ไหนเลย กูว่านี่ถ้ามาเล่นเป็น president อะเล่นเป็นแบบเป็น อะไรวะคนโดนจับอะได้กี่ล้านเนี่ยอยากจะรู้ <laughs> แบบมัน reset กันง่ายมากเลยนะ reset แล้วก็ทุกอย่างนั่น
Joker,
หายเลยโจ๊กเกอร์
we're bringing Mitchell over to R&D.
อาจจะพามิเชล ไป R&D
Get the sim prepped for another run.
เพื่อซ่อมน่ะ
You got it, boss.
ได้เลยแต่จัดไป นี่โจ๊กเกอร์แหละ
What you're seeing is advanced warfare.
ที่เห็นเนี่ยมันคือ Advanced Warfare
Atlas has the single largest standing military in the world, but we answer to no country.
Atlas นั้นน่ะมี ระเบียบกองกำลังโดยที่
Unlike the government, we don't keep secrets of our capabilities.
ไม่มีใครมาควบคุม ไม่เหมือนกับพวก อะไรวะ
We don't sell policy, we sell power.
รัฐบาล พวกเราไม่เก็บความลับ ของพลัง
We are a superpower for hire.
เราขายพลัง ให้กับกองกำลังที่เขาต้องการ ขายกำลังง่ายๆอยากช่วยใครบอกเดี๋ยวอัลลาจัดให้ อารมณ์ประมาณนี้นะ แต่คำลาอะไรบอกเดี๋ยวอัลลาจัด ให้
Power isn't just about the ability to destroy.
พลังไม่ได้ทำลาย
Atlas has built infrastructures in places like Korea, Sierra Leone, Nigeria. We do in a few years what it takes governments decades to accomplish.
พูดมากว่ะ
In fact, the truth is, we're often more effective than the governments that hire us. As my son found out the hard way.
คือที่นี่มันช่วยเหลือทุกอย่างอยู่แล้วอ่ะ ไม่ต่างอะไรกับกองทหารดีๆนี่เองแหละ แต่ว่าลูกชายแม่งเนี่ยลูกชายไอ้บักฮัมเนี่ยไอ้บักหาไอรอนเนี่ย เสือกเลือกทางที่มันไอ้นี่กว่ายากกว่านะ
Mitchell,
มิเชล
I know you're not in this for the money.
ฉันรู้นะว่านายไม่ได้ทำเพื่อ เงินอ่ะ
You remind me a lot of Will in that way. Now go get that arm fixed.
เอาละไปได้แล้วไปซ่อมแขนมึงซะ แน่นอนนะฮะ แขนแพง ห้ามบกมือลาด้วย
All right, over here.
โอเคตามมา ไม่ตามได้ไหม โอ้
Irons has taken a shine to you. Don't let it go to your head.
อารอนเนี่ยเห็นแสงในตัวนายอย่าให้เขาทำให้เขาผิดหวังล่ะ ครับ Exo Research
We've developed two types of exos,
เราสร้าง2 Exo ขึ้นมา Exo กับ Specialist
Assault and Specialist. Each has a primary and secondary ability.
นี่ Exo นะฮะอันนี้ที่เรา ใช้ บิน
Assault is equipped with boost jump, as well as sonics for crowd control.
นี่
The Specialist exo you're wearing has a built-in shield, in addition to overdrive capability.
โอ้ ตัว capability
Technician's waiting for you. Get that thing fixed up and meet me out here.
เทคนิคกำลังรอเราอยู่ไปซ่อมซะเราอยู่นี่
Hello, Mitchell.
สวัสดีพี่ เช ล
Let's see what's going on with that arm.
มาดูซิว่าแขนนายเป็นไร
Please, step over here.
โอเคใช่ไหมนี่เลยครับ
Go ahead and place your arm on the table.
บอกบนโต๊ะแล้วก็อยู่นิ่งๆนะ ครับผม วาง นี่แขนจะกลด้วยเป็นไงล่ะ โอ้โห เสียบกันซึ่งๆหน้าเลยนะโอเค
Okay, just going to run some diagnostics.
ไหนขอรันอะไรสักอย่างหน่อยซิ
Try and move your arm for me, please.
ช่วยขยับแขนหน่อย ขยับนิดๆหน่อย นะ
Making a small adjustment. Hang on.
อ๋อต้องกระจัดอะไรนิดหน่อยสักแป๊บนะครับ
Okay,
โอเค
again, please.
รออีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ อ๋อ อี
I think I see the problem.
ผมเห็นปัญหาแล้วล่ะ
One more time, please.
อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ ใช้ได้
All right, you're good. But I recommend some trigger time to check the calibration.
โอเคทำดีแล้ว ก็ มาเช็คบ่อยๆนะครับจะได้ไม่มีปัญหา เทคนิคครับมันใช้ดีมาก นุ่มนวลกับมือผมอีก <laughs> แต่มันเป็นพลาสติกอะดิ ช่างแม่งเหอะเฮีย บาดบาดนะคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อย่างนั้นก็ดีกว่ามือ
Let's head to the range.
โอเคเราไปทดสอบกันดีกว่า เอามันนะฮะมัน อ๋อต่อยกันมัน
He's got the assault exo.
มันไม่ได้ Excel
Doesn't stand a chance.
นะผม เดี๋ยวเหมือนว่าพวกนี้มันไม่มีโอกาสแล้วล่ะ ไปสิลูก ขึ้นไปต่อยได้ไหม ผมก็เก่งเหมือนกันนะ โอเค โอ้โห Atlas Corporation โอ้โหแม่งคลังอาวุธ คลังแสง เอา RPG มาใช้ได้ไหม นี่อะไรอ่ะที่นี่ที่ไหน แล้ว Holographic Range อ๋อทดสอบปืน
Here again. Trying to prove something.
นี่เอแล้วอีกแล้วน่าทำอะไรอีกเนี่ยฮะ
Still got first place.
Huh. All right.
โอเค
Kit out.
เอาซะ เอาอะไรดีเนาะ นี่คนจริงใช้ปืนพก
Grab a gun, Mitchell.
หยิบปืนเลยมิเชล
Your Exo is equipped with overdrive.
เราใช้ overdrive ดู
Use it if you need a tactical advantage.
มันจะทำให้นาย
The overdrive battery burns up quick, so use it sparingly.
ไม่ดีขึ้น แล้วแบตมันจะลดลงเร็ว มาก
Step up to the station when you're ready.
บนยืนบน station ถ้าพร้อมแล้ว นี่มีสกอร์ด้วยนี่อีโลน่าเหรอ
Mitchell, get started.
2,375 มิเชลเริ่มเลย โอ้ยเร่งจังมา
Activating target training.
อ้าว target หน้าให้ซ้อมจริงด้วย
Begin round one.
เริ่มราวหนึ่งได้ ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว ปิ้ว
Use overdrive.
โปรดใช้ overdrive โป๊ะโป๊ะ โป๊ะโอ้โห easy บอกเลย โอ้
Begin round two.
ยกที่สอง มาดิ
Use overdrive.
ใช้ overdrive Overdrive ไม่ต้องล็อก
Begin round three.
จุดที่สาม มันโชว์ความเป็น exosuit นะ
Use overdrive.
Use overdrive ธรรมดาว่ะ
Training complete.
Training complete
Your score was
สกอร์
excellent.
2,500
Shit, where'd this guy come from?
ป้า ไอชิ้นนี้มาจากไหนเนี่ย อ๋อ
Over to the grenade range.
2,550
You need some hands-on with the variable grenades.
เป็นไงล่ะเก่งกว่าอย่างนี้แหละไอ้น้อง ฝึกมาใหม่ ที่อยากสู้ไปฝึกมาใหม่ ไปไหนต่อล่ะ แค่ผมใช้ได้แล้วไม่ต้องทดสอบหรอก บอส simulation ใกล้บอลแล้วนะ
Copy. Mitchell and I will be there in a minute.
พร้อมเลยนะ โอเคเดี๋ยวตามไป simulation อ๋อไอที่เรา ซ้อมกันตะกี้เหรอ
All right, grab some grenades and run the training course.
หยิบ ระเบิดซะ
Variable grenades let you switch your grenade type on the fly, depending on the threat.
อีกโลหน้าอีกละ 1,800ให้เรา
Activate the console.
active console นะฮะ ได้
Toss a threat grenade.
Q threat grenade
Shoot through walls and hit those targets. Switch to EMPs to take out drones.
EMP นี่ EMP นี่นี่นี่ ชิป
Toss a smart grenade and aim at a target to guide it.
รู้เรื่อง
Good. Run it again for a real challenge.
โอเคกดอีกทีเพื่อเร็ว challenge
Activating grenade training.
มาอะไรกันมา
Use your threat grenade again.
เฮ้ยได้อีกวะไม่ได้แล้ว EMP ไม่มี มีแต่สมาร์ท
Training complete.
ไป
Your score was average.
Average is right.
อะไรก็ได้อยู่นะ
Let's move. We're going to run the simulator.
แล้วเปิดแม่งกะโหลก สู้จริงนี่กูแทบไม่ใช้เลยจริง
Exo Mark III demonstration beginning in 5 minutes in the atrium.
A03 จะเพิ่มแล้วเปิดมาให้พร้อมด้วย มีหันมามองไปเซ เอ็กซิมูเลตจะขาดแล้วนะเนี่ย เอาปืนอย่างเยอะเลย เป็นปืนได้ ไหมฮะ
Stay sharp. Irons is going to be watching. I'm leading this time.
ตั้งใจด้วยไอรอนมองอยู่
Kit up.
เลือกปืนเสีย นี่คนจริงครับ คนจริงเขาใช้ปืนนี้ นี่ โอ้โห สุดยอด ไม่เจ้าโว้ยเสือเอามู เลย
Choose your loadout.
ชูรถเอาท์ นี่คนจริงเก็บเสียง พร้อมแล้วพี่น้อง บอกเลยปืนนี้ เข้าหัวทุก นัด
Joker, we're heading up.
จ็อกเกอร์เรากำลัง ไป
Switching the sim to assault mode this time.
เปิดไป Exalt Mode
Copy that. Ready to go.
ได้ เราพร้อมพวกเราพร้อมแล้ว
Preparing assault mode.
เตรียมตัวไปที่ Exalt Mode
Simulation starting in 3,
ทุกอย่างจะเพิ่มภายใน 3 2 1 เอาเลย
2, 1, execute.
Okay, my lead, my way.
โอเค
Take 'em down! Use overdrive!
Use overdrive ใช้ overdrive ซะ เดี๋ยวตอนนี้กูยังทำพี่อะไรไม่ได้เลยแหละ โป๊ะ อุ้ยแตก
Atlas 01, we are tracking POTUS.
แตก แตก
Media room, south wing.
แตก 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 โยนมาทำไม โยนมาทำไม ฮะ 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 ตลกแล้ว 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 โยนมาทำไมล่ะ หนีไปไหน อุ๊ย ระเบิด เฮ้ย มันยิงใหญ่เลยว่ะ เฮ้ย ตัวนี้ไม่ได้แล้วล่ะ เออ เออ เออ
Push forward!
แต่ไปแล้วไป โอเค
Clear.
เคลียร์ ไปเลย
All right, pick your entry point. We'll RV at the media room.
แล้วไปที่เบเดลุม เออ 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 ไปที่ห้อง ไปห้องน้ำเลย เอ้ย ห้องนอนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหตกใจ เคลียร์
Get to the media room.
เคลียร์ไปที่ห้องมีเดียเลย ได้ บิดเข้าไป โอ้โห มันอยู่กันเพียบเลย จิ้ว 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 เรียบร้อย ทุกคนหลับ ไป เคลียร์
Mr. President, we're here to
ประธานเรามาช่วยแล้ว
Your authentication code.
ขอโค้ดด้วย Alpha Zulu Tango
Stay behind.
โอเค เรารู้ละ
Let's move.
อยู่ไม่ห่างล่ะ มาด้วย
Be advised. We are
ขอแนะนำหน่อย
large QRF approaching your
มีคาเอฟกำลังมา
Prophet.
โอเคเขาจะรับ Prophet เอาให้เราไป
Use
โดน
EMP.
ใช้ EMP กูไม่มี AMP เอาสมัครไปแดกแล้วกัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โทษทีพี่พอดีสมาร์ทไม่ <laughs> พอดีไม่มี MP ใช้เพลินไปหน่อย เอาล่ะ อุ้ยมิเชล ใช้เสาโดนซะ บินไปเลยน้อง หมดแล้วหมดแล้ว ทางไปหนึ่ง สวยพี่สวยสวยพี่สวย เออ โอเค เอเคลียร์แล้ว ไปเลย โอ้ใช้ตัวจัดการนี่มันดีจริงๆเลยอ้าวเดินเดิน เอ้ย เอ้ย โอเค ไปไปไปโอ้ ไปแล้วฮะคุณ Alpha Zulu Tango แทงอาจจะเป็นแทงหน้ามึงก็ได้ นี่อะไรอ่ะ กระสุนเหรอ ไปต่อนะฮะ เราใกล้ถึงดอแล้วฮะ วิ่งวิ่งวิ่ง
Approaching the north access road.
ไปที่ Access Road เปิดส่งรถมาด้วย
Atlas 01.
ได้เลย Atlas 01 กำลังเปิดรถไป นี่เลยรถมาแล้ว
Get the president inside.
เอาพาเขาเข้าไปเลย
Right this time.
คันนี้น่าจะทำได้นะ เข้าไปครับเร็ว เรียบร้อยไปเลย
Prophet.
Prophet.
01.
อ้าวชิบหายละ
Inbound to provide air support.
รถกำลังมา
ETA 1 mic.
Copy.
อีกหนึ่งไมล์
All right.
โอเคทุกคน อะไรจัดการเลย โอ้เยอะเยอะ
Use your smart grenades. Use your shield.
ชิว ไอ้เหี้ย โอ้โห ยิงมาเลย คุณมีกรอบโลกกำบัง
Raptor 2-3 coming in to assist.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮึบ Warbird
There's our exfil.
เป็นไง Warbird เรามาแล้ว
Get to the Warbird, Mitchell.
ไปที่ Warbird เลยพี่เชล โอเค
Get to the Warbird.
โอ้โห พี่แกมารอเองเลยเว้ย
Looks like we have an operator on our hands.
สวัสดีครับพ่อวิล เลียม
He's getting there, sir.
เดี๋ยวว่า มือจะใช้ได้นะ
He's ready for some real work.
มาเขาจะพร้อมกับ งานแล้ว
Good job, son.
ดีมากลูกชายเอ้ย
Welcome to Atlas.
นี่เขาดูแอคลาส ครับผม เลยผมจะทำให้คุณผิดหวังเอ้ย เอาละก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Call of Duty Advanced Warfare ใน part ที่2นะฮะ part 3เป็นยังไงก็โปรดติดตามด้วยครับผม ก็ขอโทษสำหรับคลิปก่อนหน้านี้ที่อยู่ๆก็ตัดไปโดยไร้สาเหตุนะฮะ เอาละ ตอนนี้เราเหนื่อยกันมากพอแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ชื่อไหนชิบหายเลย